สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายว่าดวงความรักนะคะของท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อาจารย์แพทเลือกได้ลูกแก้วของเฮดิสขึ้นมาค่ะนะคะ ในรูปแบบความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองกันก็มักจะเหมือนต่างคนต่างอยู่ค่ะ บทที่จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาก็หึงกันแบบไม่ลืมหูลืมตานะคะ มีเรื่องเกี่ยวพันกับเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ ซึ่งอาจจะ มีคนร่วงรู้ความลับหรือสิ่งต่างๆที่คุณปกปิดไว้เปิดเผยมาทำให้คู่ของคุณเนี่ยนะคะเกิดอิจฉาหรือว่าเกิดความรู้สึกหึงหวงขึ้นมาได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นดวงความรักในช่วงเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ระวังนะคะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ ผิดใจกันกับญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายคนรักอีกต่างหากด้วย เพราะฉะนั้นควรที่จะทนุถนอมแล้วก็ประคับประคองความรักให้ดีนะคะ อย่าพยายามเอาเรื่อง เล็กๆน้อยๆเนี่ยเอามาจับผิดกัน มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ทะเลาะบานปลายกันไปเรื่อยๆนะคะ หากต้องการอยากจะรู้ดวงเกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน สามสามหกสองหนึ่ง แล้วกดโทรออก และพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ